เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV อัมพวากะทิแท้ 100%
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับเอ้ยและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และอัมพวากะทิแท้ 100% อะไรนะฮะ
มิงกะลาบา
เมียนกะลาบัง
มิงกะละบะ
แปลว่าสวัสดี
เอาสวัสดี
AEC ช่วงนี้เรา AEC
เข้า AEC เพราะว่ารายการเราเนี่ยไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบเฉพาะคนไทยค่ะ
ใช่
เพื่อนบ้านเราก็ดูเราค่ะ
ครับผมอุ้ยแต่งตัวมาเหมือนแฟนคลับซีรีส์วายเลยอ่ะ
ค่ะ
เอาหวาน
อ้าววันนี้ต้อง
ใช่ไหมใช่ไหม
หวาน
หวานหน่อย
วันนี้รอเลยแขกรับเชิญของเรามาจากซีรีส์วายนะฮะนั่นก็คือซีรีส์ไดโนซอรัก
พาสเทลล่ะ ใครอ่ะ
ได
ไดโนเสาร์
โนโซละ
ไดโนซอรักครับผม
รัก
ซอรัก
สองท่านวันนี้ก็คือกะก้องมนตรีและเปปเปอร์พงษ์ผาด
สรัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
อ๋อนี่เลย
ครับผม
ทำไมอ่ะไดโนซอรักมันเนื้อเรื่องเป็นยังไงอ่ะ คือเป็นความรักแบบไดโนเสาร์เราไม่ชอบอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับคือมันจะเป็นความรักของในรั้วมหาลัยที่พี่ไดโนเนี่ยเจอกับน้องรักแล้วทีนี้ก็
อ่า
อ๋อ
เป็นด้วยตัวละครเนี่ยก็คือบอกชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลย
คือชื่อไดโนกับรัก
ใช่ครับส่วนน้องรักก็เพิ่งอกหักมาจากแฟนเก่าครับแล้วมาเจอพี่ไดโนครับ
ก็เป็นไดโนซอรักไปเลย ก็ ดามเลยดามเลย
ดามเลย
ดามใจดามใจ
ดามเลยเอ้ยแต่ทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งทำไมต้องเป็นกะก้องอ่ะ
ครับ
ปกติตอนแรกอะผมชื่อกล้องแต่เขาบอกว่าคนดังจะต้องมีสองพยางค์ก็เลยเป็นชื่อกะ
วิอ๋อ
ดังต้องมีสอง
ก้องก็เลยเติม
โอ้
อย่าง
กะเป็นกะก้องครับ
ตอนที่ปาล์มถามน้องทำไมต้องเป็นกะกล้องอ่ะน้องเขาพูดเหมือนกันว่า กะแล้วมึงต้องถาม
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋ออย่างนี้เปปเปอร์ก็อ่ะสองพยางค์แล้ว
ครับใช่ครับ
พี่ธงอ่ะ
ทงทงอ่ะ
เออ
อ่ะพี่ไก่อ่ะทำไมพี่ไก่พยางค์เดียวดังอ่ะ
เออ
พี่ใหญ่สองพยางค์อย่าง
ไก่อะไร
เขาคือ
อะไร
กุ๊กไก่
ผัดไทยก็สองพยางค์เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นกะดีกับกะอะไรดีกะอะไรดี
เอามาเรื่องอะทำอาหารมาดีกว่า
ครับ
สองคนนี้ใครชอบทำอาหารบ้างครับ
ก็จริงๆชอบครับ
เช่นอะไรบ้างเปปเปอร์
ต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับครับพอ
โอ้โห
เธอไม่เคยมีใครทำต้มยำกุ้งแล้วอร่อยมาก
ทำได้ ครับ
เธอจะเป็นคนแรกที่เข้าไปนั่งในหัวใจฉัน
เธอ อย่ากินกุ้งมากนะ กุ้งเป็นสัตว์ที่คบไม่ได้นะ
ทำไมฮะ
เวลาเข้าอยุธยาไม่เห็นแล้วมันเขียนกุ้งเผาอยุธยา
กุ้งเผาอยุธยา
ไปเล่นข้างนอก
มากะกล้องมาดีกว่ากะกล้องหน้ามั่นใจมากว่าชอบทำอาหาร
ชอบกิน
ไป เราไม่ชอบทำบ้างเหรอ
ผมชอบกินอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าคนทำให้เราก็ดีใจแล้ว
แล้วเวลาปรุงอ่ะเวลากินก๋วยเตี๋ยวปรุงไหมหรือว่าขนมปรุง
ปรุงครับเพราะว่าผมใส่พริกอย่างเดียวใส่พริกเดียวคือเสร็จเลย
จริงเหรอ
จริง ผมปกติก็จะมั่นใจร้านค้าอยู่แล้วไงเราก็ต้องเชื่อฝีมือร้านค้าส่วน
แต่วันนี้พร้อมนะครับเจ้าของร้าน
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ
เอ็นดูน้อง
ปรุงพริกอย่างเดียวอ่ะ
ใส่แต่พริกอย่างเดียว
แต่ว่าชอบเผ็ด
หวังว่าวันนี้คงไม่ต้องเติมเผ็ดให้เรานำเยอะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะเมนูปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครทายถูกนะครับผู้ชนะจะได้เลือกวัตถุดิบจาก CMC ของเรา 9 อย่างผู้ที่แพ้จะได้เลือกแค่ 6 อย่างนะครับมาปริศนาทายภาพ
คุณไปหรือไม่ไป
อุ้ย
อุ้ย
จำให้ดีจำให้ดีมีเนื้ออะไรบ้างมีเนื้ออะไรบ้างคำถามมีอยู่ว่า ภาพในนี้อะไรที่มี3ภาพครับ
โห
ถ้าใครทราบก็กดได้เลย
หมูครับ
จากกล้อง
หมูครับ
ไม่ใช่มันไม่ใช่หมูคำเดียวมันหมูอะไร
หมูอะไร
หมูฝอย
หมูฝอยเป็นคำตอบที่
มีเหรอ
ผิดครับผมแต่หมูถูกแล้วหมูอะไร
หมูสับครับผม
หมูสับ เป็นคำตอบที่ เหมือนกันเลยถูกต้อง
โอเค
สาบานว่าเห็น
เห็นครับเห็น
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกากล้องอันนี้ก็ชื่อกล้องเป็นอะไรเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
พี่น้องกัน
พี่น้อง
จริงเหรอไหนเราไปเทียบได้
พี่ดูโอ้โหเนี่ยหน้าเหมือนกัน
หน้าแบบจะคล้ายๆกันหน่อยครับ
โอ้กูรู้เลยมันออกคนละรูแน่
เข้าไปให้เจ็บ
เข้าไปให้มีบาด
เข้าไปให้โดนด่าเปเปอร์เจครับ
เอ็นดูมันเนาะ
อันแรกเป็นหมูสามชั้นอันที่สองเป็นคะน้าเร็วมากอันที่สามเป็นสวยจังเลยถือว่าไม่ได้นะอันนี้สวยจังเลยอันที่สี่เป็นกระเพรา อันที่ห้าหอมหัวใหญ่ อันที่หกเป็นกระเทียมอันที่เจ็ดว้าอดจ้า อันที่แปดเป็นถั่วงอก และอันสุดท้ายไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
หยิบ
ช้อน
และน้องเปปเปอร์แล้วก็หยิบมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ของมาและใช้ได้นะครับเรามีทั้งหมูสามชั้นแล้วก็ปลาช่อนละแต่จะเอาไอ้สองชนิดนี้ล่ะไปอยู่ด้วยกันยังไงนะ ล่ะคิดหนักแน่นอนนะน้อง
จับเลย
มาพี่น้องแท้ๆคานตามกันมาแต่ออกคนละรูนะฮะ
ครับผม
เต้าหู้ไข่6 อย่างครับ อะไรอ่ะเนื้อไก่ ตะไคร้ แล้วสี่เห็ดนางฟ้า เนื้อไก่อีกเฮ้ยเบิ้ลไปเลยสอง
เบิ้ลไปเลย
และสุดท้ายเป็นหัวไชเท้า
และกากล้องแล้วก็ได้เนื้อไก่ถึง2ชิ้นด้วยกันล่ะกับของอื่นที่เห็นอยู่แล้วก็ดูไม่ยากนะครับนั้นสู้ๆนะน้องทั้งสองคน
อ่ะเอาว่าตอนนี้ทั้งสองท่านนะครับก็ได้วัตถุดิบแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
โอเคค่ะ
มี คะน้า
แล้วก็ที่เหลือเป็นเต้าหู้ไข่ดูที่แค่นี้ป่ะ
กระเทียม
มีแค่นี้ใช่ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าไก่มันเป็นสอง
ใช่ครับ
ถั่วงอก
5 6
ของผมเหลือ กะเพราครับผม
เมนูอะไรดี หัวไชเท้า
คิดว่าจะทำกะเพราครับ
ใช้กับ มันต้องปรุงอะไรบ้าง
ไม่ได้ใช่ครับ
มีผงชูรสไหม
คิดว่าน่าจะทำได้ครับใช้พริกนี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ผมคิดว่าผมจะทำเป็นต้มจืดดีกว่า
อย่าลืมใส่ตะไคร้นะ
ไม่หนักใจครับคิดว่าน่าจะพอทำได้อยู่ครับ น่าจะพอทำได้
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ทิพยประกันภัย ไลฟ์ลี่
โอ้ย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม ทิพยประกันภัยและไลฟ์รี เอาละ อันนี้ไม่ค่อยห่วง อันนี้นิดหน่อยอันนี้ห่วงนิดหน่อย
คงเยอะเลยแหละ
ห่วงกะกล้องนิดหน่อยนะฮะในนี้เราจะมีไข่ทั้งหมด6ใบนะครับ3ใบเป็นชื่อคณะกรรมการและอีก3ใบทำคนเดียวไม่มีตัวช่วยนะจ๊ะมาเปปเปอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอบเห็นแล้วด้วยแอบเห็นแล้วด้วย
พี่ผัดไทยเหรอ
ทำคนเดียวจ้า
โอ้ย ทำคนเดียวเดี๋ยวก็มีคนไปดู
อันเนี้ยเขาทำคนเดียวได้
เราจะไม่ช่วยนะ
แต่เนี้ยกะกล้อง
ต้องช่วยนะ
นี่ครับ ขอให้ได้สักคนหนึ่งนะ
หนึ่งนะ
มา
นี่ครับ
เป็น พี่ผัดไทย
สรุปว่าน้องเปปเปอร์แล้วก็ต้องทำคนเดียวละอย่างเดียวนะดูเหงาหดหู่ยิ่งนักแต่น้องก็ยังพอมีฝีมืออยู่บ้าง สู้ๆนะครับน้องเปปเปอร์ส่วนน้องกะก้องแล้วก็โชคดีมานิดนึงได้พี่ผัดไทยมาเป็นตัวช่วยสบายตัวละครับส่วนพี่ไก่แล้วก็พี่ธงธงวันนี้ก็งานสบายๆนะครับพี่
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนู
ทำได้เยอะจะได้ไม่เข้าไปดู
จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
ไปเลย ไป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 
เริ่ม
โอ้แข็งนะหั่นก่อนหั่นก่อนหั่นแล้วก็ต้ม มันแข็ง เธอจะทำอะไร
จะทำเป็นแกงจืดครับ
จบถูกต้อง
เปปเปอร์จะทำเป็นเมนูอะไรครับ
ไม่เป็นไร
คิดว่าจะทำกะเพราแล้วก็มีพวกเครื่องเคียง
ได้ครับ
เช่นพวกถั่วงอกแล้วก็คะน้าครับ
ปลาช่อนเธอจะทำไมกับปลาช่อน
เดี๋ยวเอาไปทอดครับผม
เธอทอดเลย
ทอดเลย
แต่จะบอกเลยนะฮะว่าพี่มีตัวช่วยดีๆให้นะครับนี่เลยครับเปปเปอร์เป็นน้ำพริกเผาไทยนะฮะสูตรแม่ประนอมนะครับเป็นน้ำพริกเผาสูตรพิเศษนะฮะผมต้องบอกเลยว่าเขาคัดพริกอย่างดีนะฮะพิถีพิถันในการแปรรูป
บดเลยดีกว่า
ผมต้องบอกเลยใส่แค่ช้อนเดียวก็อร่อยสุดๆไปเลยครับ
หั่นให้บางหน่อย
นี่สำหรับใครที่ชอบกินเจนะฮะน้ำพริกเผาสูตรเจก็มีนะครับ เหมาะกับทุกคนเลย
เธอทำอะไรอ่ะ
ทำเป็นแกงจืดครับ
ทำอะไรนะ
แกงจืดครับ
ทำแกงจืด
แกงจืด
ไหม
โอ้ยแล้วขนลุกแทนน้องจริงๆนัวกันไปแล้วก็ปล่อยให้พี่ผัดไทยของเราละหั่นไก่อยู่เพียงผู้เดียวอิจฉาแย่เลยส่วนน้องเปปเปอร์แล้วก็หั่นหอมหัวใหญ่แล้วล่ะครับนั้น ดูท่าทางธรรมะทแมงดีจัง
เดี๋ยวปั่นก่อนแซ่
เธอจะปั่นอะไร เขาไม่ขี่จักรยานในรายการนะ
โอเค
ทำอะไรจัดให้ ตอกอันนี้เขา ไอ้นี่
มีตัวช่วยที่ดีแล้ว
เอ้ยใส่ไปแล้วเดี๋ยวพริกไทยใส่หน่อยดีกว่าอ่ะลูกใส่ให้หมดเลยค่ะน้ำมันจะได้หวาน
อ๋อได้ครับ
ใส่มาใส่เร็ว
ใส่ตรงนี้สิ
เอาเลยเอาไก่ด้วยเอาไก่ใส่
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไป
อ่ะเธอก็หั่นของเธอไป
โอเค
พี่เฝ้าให้แล้วฉันจะคอยเรียกเธอ
ขอบคุณครับ
เธอมีแฟนหรือยัง
ยังครับผม
ทำไมถึงชอบฉันล่ะ
พี่สวย
พอลูก พอลูก
อันนี้เชื่อ ต้องบอกว่าฉันสวย โอ้ย เธอใส่ของใหญ่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเอานิดเดียวพอครับ
เอานิดเดียวทำไมปรับไปเยอะแยะ
ตอนแรก
ตอนนี้
มันเสียเวลาตอนนี้เหลือ16 นาทีที่เราต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่แค่นี้
ครับผม
เด็ดไปกะเพราสิ ไม่ใช่เธอคุณไก่อะเด็ดไปกะเพราสิ
แต่ตรงนี้
ดีกว่าอุ้ยน่ากินจัง
ขอบคุณมาก
เอาใหม่ปลา
อย่าเข้าใจผิด
เข้าข้างตัวเองอีกแล้วนะพี่ธงธงอ่ะมาดูน้องกะก้องแล้วก็หั่นหัวไชเท้าแล้วโดยที่พี่ผัดไทยของเราแล้วก็โรยเกลือลงไปแล้วอ่ะส่วนน้องเปปเปอร์แล้วก็หั่นหมูสามชั้นแล้วล่ะครับผม
ปลาช่อนอะเอาสุกหรือเอาไม่
เอาสุกครับผมอ๋อผมต้องเป็นคนเอาออกเหรอ
นี่มันเดือดหนักมาก ถ้าเปิดฝาหม้อมาหน้ากูเละแล้ว
เอาให้แตก
อ่ะคีบไป
ได้เลยครับ
ให้เละ
เธอไม่ต้องกลัวมันติดกัน คะน้าเธอมาทำอะไร
เอามาทำคะน้า
ใส่ลงไป
น้ำมันหอยครับ
คะน้าน้ำมันหอย ใส่ก้านด้วยใส่ใบด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แกะให้มันไปแล้วก็ใส่ไป
แกะให้เรา
เดี๋ยวผมทำข้าวเป็น
นั้นเลยเหรอ
ปกติผมกินแข็งๆอ่ะ
เอาใหม่
มันต้องปอกด้วยเหรอครับ
เธอทำอย่างอื่นไปช่วยปอกคะน้า
อ๋อ
ห้ามช่วยนะห้ามช่วยนะ
ใครอย่ามาช่วยนะ
ไม่หยุด
ให้น้องทำเอง
ไม่หยุดเลย ไม่คิดจะคุยอะไรกันเลยหรือไง
ก็กำลังตั้งใจทำอยู่ครับ
คุยกันผ่านไลน์
เธอไม่มีครกเหรอ
อย่าเยอะนะทีน้อย
เพราะว่าเครื่องเธอเยอะ
เอาอีกนิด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 
ใส่ไปหมดขวดแล้วแหละ
พออีก
เหลือเวลา9 นาทีนะจ๊ะ
อ่ะคนเข้าลูก
ครับนะ
เขาก็เป็นคนอยู่
เอานี่ยายอย่าเอานั่นตัก
อ๋อ
อ่ะเอาลูกไป
แกงจืดบ้านเธอใส่ตะไคร้เหรอ
อ่ะก็โจทย์มันมางั้นน่ะ เป็นไงเอาอะไร
อีกนิดนึงจะดีแล้ว อีกนิดนึงจะดีแล้ว
อีกนิดนึงหรืออีกนิดนึงจะเททิ้ง
ไปอย่าเกลี่ยมากเดี๋ยวจะมันจะไม่สุก
หน้าตาน้องเปปเปอร์อะดูเครียดมากเหมือนว่าไม่ยุ่งอะไร
ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ยุ่งอะไรกับกูนะ หอมผู้ใหญ่เธอใส่ตัวไหน
เนี่ยครับ
ใส่เลยก็ได้อ่ะ น้องก็จะใส่ไปเลย
แล้วเขาจะออกมาทำไมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อย
อันนี้เขาจัดจ้านมากของเธอจืดชืดเหรอ
อ่ะแกงจืด
เออพริกครับ กระเทียม
ของเขาท่าทางจัดจ้านเลยนะ ใครสอนให้หั่นเต้าหู้อย่างนี้กูอยากจะรู้นะ
ใส่ไปครึ่งเดียวพอ
อีกะก้อง
เค็มไหม
แกก็ใส่อย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆเรากับน้องก็พอจะไปกันได้ทำได้อยู่ ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนบ้านวุ่นวายกับเรานะคะแล้วเพื่อนบ้าน
คนไหนคะ
น่ารำคาญมากไม่ทราบว่าคนไหนอะค่ะ
ฉันบอกเลยนะว่าเราสองคนจะไม่ไปทำให้ใคร
เออเราก็จะไปทำให้ใคร
แต่บางคนไม่หยุดมือเลย
เราไม่หยุดมือเราบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นหยิบนั่นอยู่นี่เอาน้ำใส่เอานู่นใส่ให้เขา
ไม่ได้แค่บอกเขาได้หยิบตะหลิวด้วย
ไม่ได้หยิบตะหลิวเลย
ไม่แน่น้องทำแกงจืดแต่ว่าพูดถึงแกงจืด
มีรสชาติไหมคุณ
ไม่แน่ใจเขาบอกอร่อยนะแต่แกงจืดอะคำว่าแกงจืดเหมือนง่ายแต่ยาก
ใช่มันจะเอาชนะใจคนยาก
มันต้องเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยง
ใช่และในฝั่งเปปเปอร์นั้นฉันเห็นเขาทำผัดกะเพราซึ่งกลิ่นฉุนมากท่าทางจะแซ่บ
ไม่รู้จะแซ่บไหม
ตอนนี้เราบอกเลยว่าอีกคนหนึ่งทำแซ่บอีกคนหนึ่งทำจืด
ใช่
อ่ะตีกันได้อยู่
ใช่
กันเอาลาดดูนั่นเลย
ทำไมเธอต้องทำหน้าหลอกใส่ฉันด้วย
เขาไม่ได้ทำ
และแกงจืดของน้องกะก้องแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับผมขอชิมสักหน่อยเป็นไร ส่วนครัวของน้องเปปเปอร์แล้วก็เทลงจานแล้วล่ะครับแม้ดูสิครับว่าใครจะปิดฝาก่อนกัน
เสร็จแล้วก็หนูปิดฝาหนูชิมยัง
จริง
ปิดแล้วปิดแล้ว
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลยครับอร่อยเลย
เสร็จแล้วเหรอสีแดงเสร็จไปที่
มีรสชาติ
แกงจืดที่มีรสชาติ
มีทั้ง
ถ้าไม่พอใจแล้วปิดฝาเลยฝาอยู่นี่ข้างล่างข้างล่าง เอาไปเธอพอใจแล้วปิดฝาได้
ปิดฝาอาหาร
ปิดฝา
สีเขียวเสร็จไปที่สอง
มา
ตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมามอบให้แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะเชิญทั้งสองท่านเลยครับวันนี้เรามีกระเช้าผลิตภัณฑ์ดีๆครับจากแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทย
แต่กล้องไม่ว่างภรรยาขอรับแทน
ไม่เป็นไร อย่ารอที่บ้านแล้วกันนะคะ
ใช้คำเชิญรับได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
รับเลยครับ
โอเคครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
เดี๋ยวให้คนละชุดครับ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ อะไรอะกะก้องตอนแรกผมยังงงๆอยู่เลยแป๊บเดียวเสร็จก่อนเพื่อนเลย
เสร็จแล้วครับเพราะว่าเราได้คิดสูตรเมนูทำแล้ว
แกงจืดนั้นต้องคิดสูตรกันเลย
ใช่ครับมันต้องทำอย่างพิถีพิถัน
แกงจืดเขาใส่ตะไคร้นะ
ทำให้กลิ่นหอมไงครับ
เปปเปอร์ที่ดูแบบฉูดฉาดมากเลยอ่ะดูแบบเผ็ดจัดจ้านมาก
ไม่พูดไม่จา ก้มหน้าทำอย่างเดียวไม่พูดไม่จา
เปปเปอร์เหรอ
ใช่ครับ
ไม่พูดเลย นี่
กะก้องครับเมนูนี้มีชื่อว่า
แกงจืดหน้าใสของกะก้องครับ
โอ้โห
โอ้ใส่มากใส่มาก
จริงไหม
จริงเลยหน้าใสของอะไรนะ
ของกะก้องครับ
เต้าหู้เนี่ยสับใส่
สับเขาสับเต้าหู้เหรอคะ
เขาต้องการเละๆค่ะ เขารู้ว่ากรรมการไม่ไหวแล้วน้องเขาอยากโชว์ว่าหมูเขานุ่ม
ตัวเขาได้หมูหรือไก่
หมูค่ะ
เหมือนหั่นไก่นะ
ก็กูพูดหมูอยู่ปะล่ะ
แต่มันเป็นเนื้อไก่
มันคือหมู
มันคือเนื้ออะไร
มันคือเนื้อไก่
มันคือเนื้อ
ไก่
เนื้อหมู
เนื้อไก่
ไก่ก็ไก่ มา1 2 3
ความสามารถพิเศษอมระคายได้เลย อร่อย
อยากหยุดวันเวลา เอาน่ะโอน่ะสะอาด
ไว้สะอาดอะไรล่ะหัวไชเท้าดูขมๆทำไมหนูคือขมขืน
ชีวิตมึงไง หัวไชเท้าอ่อนนุ่มมาก
ขมมากเลยแสดงว่าหัวไชเท้าไม่แก่ก็ต้องมีอะไรผิดปกติในหัวไชเท้า
สงสัยงูเลื้อยสงสัยงูเลื้อยผ่านนะ
มันรู้สึกไหม
มันยังไม่สุกเต็มที่
หัวไชเท้าไม่สุก
พูดหลายๆรอบ
มันอดใจรออีกสักหน่อยเวลาก็เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ
กูผิดเหรอ
หัวไชเท้ามันไม่สุก
พอแล้วไหมเด็กมันเจ็บแล้ว แม่อร่อย
ขอบคุณครับ
หัวไชเท้ายังขมอยู่เลย
แม่อร่อยด้วย
มาครับเปปเปอร์และเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดฮัดเชยครับผม
เฮ้ย
ฮัดเชย
เชย
เชยเชยอยากรู้จังเลย
ไม่ต้องร้องตาม
กูก็คือศิลปินท่านหนึ่ง โอ้ยนี่อะไรเนี่ยกูต้องกินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดูดีนะ
ดูดีเลยล่ะ
ดูดีดูดีผัดอะไรเนี่ย
ผัดปลาช่อนด้วยหมูด้วยกะเพราสามชั้นด้วย
เออ
ผัดเชยไหม
ใส่โซดาไฟลงไปปะเนี่ย
มันซ่าๆแสบๆกระเทียมแน่นอน
แต่เมนูนี้นะ ถ้าไปอยู่ในร้านอาหารนะฉันสั่ง cancel
ทำไมอ่ะ
มันแปลกๆอ่ะ
มีทุกอย่าง
แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าแกงจืด
นี่ใจคอจะไม่หั่นกันเลย
ไม่แล้วปลายแหลมด้วยการแทนคอตาย เผ็ดนำนะลูกเนาะเผ็ดนำ
คือเผ็ดปุ๊บ เค็มมันมาไม่ถึง
มาไม่ถึง
มาไม่ถึง
หวานไม่มี
หวานไม่จำเป็นแต่เค็มไม่มา
เค็มไม่มา
เผ็ดอย่างเดียวเลยไม่มีรสอื่นเผ็ดอย่างเดียว
เผ็ดอย่างเดียว
ถ้ามีเค็มมานะ
จบ
โอเคจบ
หวานอีกโรยหน่อยนึงนะนิดเดียวนิดเดียวจบ
หวานไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเผื่อขอให้มาเหอะอันนี้มันเลยมันมีแต่พริกอย่างเดียว
หนูใส่น้ำปลาเหรอคะหรือใส่เกลือ
ใส่แล้วอาจจะยังไม่ได้เยอะครับ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใส่เห็นเขาใส่เขาเห็นเขาใส่น้ำมันหอยก็ใส่ใส่น้ำปลาก็ใส่
แต่เขาชิมแล้วนะชิมไปครั้งเดียวแล้วเขาบอกอร่อยครับ
ใช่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 
อร่อยเขา
เธอกินรสนี้เหรอ
ครับผม
กลับบ้านเถอะเรา
กลับบ้านเรา
ไปเถอะบขสรอแล้ว
วันนี้กลับต่างจังหวัดเลยเอาละครับ และตอนนี้นะฮะคณะกรรมการชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ เฟลไม่ได้เลยสักคนทำไมอะครับมันไม่เป็นอาหารเลยเหรอ
ไม่รู้มันอันแรกมันก็ จืดไม่มีรสชาติเลย
มีรสชาติขม
ขม
เขื่อน
อันหลังก็เผ็ดโดดอันเดียวไม่มีอะไรเลยคือไม่รู้ว่าเมื่อกินอะไรเข้าไปอ่ะแต่คนนี้เขาตั้งใจมากเลยนะแต่เขาชิมไม่เป็นหรือเปล่า
คนนั้นก็ตั้งใจนะพี่ไก่พูดอย่างเงี้ยต่อยกันไม่ล่ะ
พี่ไก่ โทษน้องกะกล้องไม่ถูกหรอกถ้าจะโทษอ่ะต้องพี่เลี้ยงได้พี่เลี้ยงไม่ดี
พี่เลี้ยงมันไม่ดีใช่ไหม
พี่เลี้ยงแบบ
พี่เลี้ยงมัน
ใจซา
ดีนะหนูไม่ใช่พี่เลี้ยงมันอ่ะ
อ่ะโอเคครับดูว่าไม่มีใครได้เข้าไปจริงแจ็คพอตครับ ไม่มีใครได้ชิงแจ็คพอตไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ให้ฝากผลงานกันหน่อยครับทั้งสองท่าน
ครับก็ฝากซีรีส์ในโรงสอรักด้วยนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Ultimate Tube Official ครับผมในทาง YouTube ครับผม
ครับ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
เอาด้วยกันนะเนาะ
ด้วยกันครับด้วยกัน
มีอย่างอื่นไหมมีอื่นอีกไหมร้านอาหาร
ฝาก IG ฝาก IG ฝาก IG ครับ KONGM_T ครับแล้วก็ทุกช่องทางไม่ว่าจะ TikTok Twitter IG
ครับผมเปปเปอร์ด้วย
ผมก็เปปเปอร์พงษ์พัฒน์ครับ PEPPERPONGPAT ครับผมทุกๆช่องทางเลยครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยด มีใครได้เจอสิ่งลี้ลับอะไรในกองบ้างไหมฮะ
จะไม่มี
อีตา
จูเนียร์น่าเจอ
เจออะไรฮะ
อย่างน้อยจูเนียร์ก็มาเจอจูออนแล้ว
เฮ้ยทำอะไรน้องอะ
เช็ดมือ
อ๋อ โอเค
น้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นก็ได้แค่ตำโอ้โห โอ้ยโอ้ยเฟรนไม่ไหว ไม่ไหวก็ถอยได้นะ
เก่งอ่ะ
ใครเก่ง
น้อง
เฟนเก่งมากมอบรางวัลไป
มันไปกินร้านเหลาๆเลยอ่ะ
เนาะ
อ้าวมะเขือสุกพอดีเหรอฮะ สุกเหรอ
เลยมันลงพอดีเลย
พอดีเลย
เกี่ยวไหมเพราะว่าพี่หิวด้วยอาหารมันอร่อยหรือว่ามันอร่อยอยู่แล้ว
สงสัยจะเป็นยังไง